ไข้เลือดออกอันตรายแต่ไม่ถึงตายถ้ารักษาทันนะคะ วันนี้ก็มีประเด็นนะคะของการอยากให้ทุกท่านได้รู้จักป้องกันตนเองในช่วงหน้าฝนนะคะ ภัยเงียบที่มาหน้าฝนแล้วก็ทำร้ายลูกหลานของเราก็คือไข้เลือดออกนะคะ ซึ่งพอมีน้ำขังก็จะเกิดภาวะยุงลายนะคะ แล้วก็ยุงลายก็เป็นพาหะที่ทำให้เกิดโรคไข้เลือดออกนะคะโดยเชื้อของไวรัสเดงกีนะคะ ที่ทำให้เกิดปัญหาไข้เลือดออกเดี๋ยวจะมีทั้งหมดสี่สายพันธุ์ แล้วก็มีการหมุนเวียนกันในแต่ละปีนะคะ และคนที่เป็นแล้วนะคะ ไข้เลือดออกก็สามารถเป็นซ้ำได้อีก และถ้าเป็นซ้ำครั้งที่สองอาการจะรุนแรงมากขึ้นค่ะ แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นได้ทุกเพศทุกวัย พบบ่อยในเด็กวัยเรียนวัยทำงานตอนต้นนะคะ แต่มีกลุ่มที่เสี่ยงถ้าเป็นโรคแล้วจะเกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรงก็คือมีกลุ่มเด็กทารกผู้สูงอายุหญิงตั้งครรภ์ผู้ที่มีแผลในทางเดินอาหาร ผู้ที่มาประจำเดือนหรือมีเลือดออกผิดปกติทางช่องคลอด ผู้ที่มีเม็ดเลือดแดงแตกง่าย หรือมีโรคฮีโมโกลบินผิดปกติ ผู้ป่วยโรคหัวใจพิการแต่กำเนิด ผู้ป่วยโรคเรื้อรังเบาหวานความดันหอบหืดหัวใจไตวายตับแข็ง ผู้ป่วยที่ใช้กลุ่มยาคอร์ติโคสเตียรอยด์หรือยาในกลุ่มแก้อักเสบนี่นะคะ ที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ต่างๆนะคะ หรือ เอ็น เซด นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ อาการของโรคไข้เลือดออกเนี่ยจะคล้ายๆไข้หวัดใหญ่นะคะ แต่อาการจะแตกต่างกันนะคะ เมื่อตรวจเลือดจะพบภาวะผิดปกติเกิดขึ้น ไม่ว่าจะพบเกล็ดเลือดแดงลดต่ำลงมาก เม็ดเลือดขาวต่ำ เม็ดเลือดแดงเข้มข้นขึ้น ความดันโลหิตต่ำ ชีพจรเบาเร็วนะคะ ก็คือผู้ป่วยมักจะเข้าสู่ระยะช็อกแล้วนั่นเอง ดังนั้นที่สำคัญนะคะ เราต้องแก้ไม่ให้เกิดภาวะช็อกให้ได้นะคะ แล้วต้องช่วยเหลือผู้ป่วย ทันท่วงทีนะคะ โดยรอยโรคเนี่ยจะดำเนินอยู่ประมาณ สองถึงเจ็ด วัน ระหว่างนี้ผู้ป่วยจะมีอาการอ่อนเพลียนะคะ มีไข้สูงนะคะ ก็ต้องเช็ดตัวลดไข้ไม่ให้ไข้สูงนะคะ ทานกลุ่มยาพาราได้ยกเว้นยาในกลุ่มแอสไพรินหรือ เอ็น เซด นะคะ ห้ามเด็ดขาดเพราะจะยิ่งทำให้เลือดออกมากขึ้น ถ้ามีอาการอาเจียนปวดท้องนะคะ ไข้ลดลงอย่างรวดเร็วตัวเย็นไม่ปัสสาวะนานกว่า หก ชั่วโมงต้องรีบไปพบแพทย์ค่ะ และให้สังเกตทั้งอาหารอาหารที่อาเจียนออกมาและอุจจาระด้วยนะคะ ว่ามีเศษสีดำแดงปนออกมาหรือไม่ เพราะอาจจะมีเลือดออกในทางเดินอาหารแล้วนั่นเองนะคะ ดังนั้นการรับประทานอาหารจึงต้องหลีกเลี่ยงอาหารกลุ่มที่ทำให้เกิดอุจจาระสีดำแดงไม่ว่าจะเป็นนะคะ กลุ่มของแตงโมนะคะ ตับเครื่องในสัตว์นะคะ เลือดไก่นะคะ กลุ่มเหล่านี้จะทำให้อาหารที่เราทานไปเนี่ยนะคะ พอเราอ้วกหรือถ่ายออกมาเป็นสีดำแดงนะคะ ซึ่งจะทำให้คุณหมอวินิจฉัยผิดได้นะคะ คราวนี้มาดูวิธีการป้องกันค่ะ ไข้เลือดออกเนี่ยป้องกันได้โดยไม่ให้ยุงลายกัดนะคะ แล้วก็แหล่งเพาะพันธุ์นะคะ ที่มีภาชนะน้ำขังต้องคว่ำให้หมดนะคะ หรือใส่ทรายอะเบต และที่สำคัญนะคะคนที่เป็นกลุ่มที่เคยเป็นอยู่แล้วก็เสี่ยงต่อภาวะเป็นซ้ำได้อีก ดังนั้นการปกป้องไม่ให้ยุงลายกัดจึงดีที่สุด นี่เป็นระยะรอยโรคนะคะ สองถึงเจ็ด วันนะคะ แล้วก็ระยะวิกฤตเนี่ยไม่แน่นอนนะคะ แต่จะมีอาการมือเท้าเย็นชีพจรเร็วกระสับกระส่ายความดันต่ำก็จะทำให้เสียชีวิตได้นะคะ ระยะฟื้นตัวจะอยู่ที่ สองถึงสาม วัน ดังนั้นการดูแลลูกหลานของเราให้ดีจึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะส่วนอาหารที่ควรรับประทานนะคะ ก็จะมี หก อย่างที่ ช่วยให้คนไข้ที่เป็นไข้เลือดออกดีขึ้นเร็วขึ้นก็จะมีกลุ่มผักโขมที่มีธาตุเหล็กเยอะบรอกโคลีมีวิตามินเคน้ำใบมะละกอเนี่ยเป็นงานวิจัยนะคะที่บอกว่าคั้นแล้วมาดื่มได้นะคะก็ประมาณ สามสิบ ซีซีต่อครั้งเนี่ยจะช่วยลดอาการภาวะไข้เลือดออกได้นะคะทับทิมแล้วก็อาหารโปรตีนสูงนะคะแล้วก็อาหารที่ไม่เผ็ดไม่มันเพื่อให้ย่อยง่ายขึ้นก็เป็นกลุ่มที่คนไข้ต้องได้รับการดูแลนะคะและที่สำคัญถ้าดูแลถูกต้องนะคะเราก็จะเข้าข้ามผ่านนะคะภาวะวิกฤตของไข้เลือดออกไปได้นะคะ อาหารที่เตือนนะคะก็คือกลุ่มสีดำสีแดงอย่าลืมนะคะอย่าทาน นะคะคราวนี้ก็ฝากติดตามหมอปอด้วยนะคะที่เว็บไซต์เหล่านี้นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจกับทุกท่านให้ก้าวผ่านวิกฤตไปได้สวัสดีค่ะ